คลิปนี้ผมจะมาแจกบิว CI-19 สายซิ่งกันครับทุกคน บอกเลยว่าเป็นบิวที่โคตรมันเลยนะ ผมจัดไป 133 คิวเลยครับ เป็นบิวที่ผมโคตรแนะนำเลยนะ
That was close! Enemy down! I'm being pinned down! Target down!
อันนี้จะเป็นโค้ดของแต่งครับทุกคน ก็ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ครับทุกคน ใครลงไปใช้แล้วเป็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับทุกคน